ข่าวดีเฮทั่วไทย เยียวยารอบใหม่ทั่วประเทศ รับครัวเรือนละ 3,000 บาท ใครมีสิทธิ์ได้รับบ้างดูด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้นะคะก็มาจากเว็บไซต์ The Bangkok Insight นะคะ หัวข้อข่าวนะคะก็บอกว่าหลังจากที่ประชุมครม.เคาะงบ 2.3 หมื่นล้านบาท เยียวยาน้ำท่วม พร้อมฟื้นฟูเศรษฐกิจ เบื้องต้นคาดว่าจะจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัย ครอบครัวละ 3,000 บาทนะคะ โดยเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2565 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการพิจารณางบประมาณช่วยเหลือเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม โดยเบื้องต้นได้เคาะงบประมาณในการเยียวยาและฟื้นฟูหลังน้ำท่วมประมาณ 2.3 หมื่นล้านบาทนะคะ โดยนายเฉลิมพล เพ็ญสูตร ผู้อำนวยการสำนักงานงบประมาณ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้มอบหมายให้สำนักงบประมาณ จัดทำประมาณการวงเงินเบื้องต้น เพื่อใช้ในการเยียวยาประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในหลายจังหวัด รวมถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังน้ำท่วม และมาตรการอื่นๆ ที่จะดำเนินการในช่วงปลายปีนี้นะคะสำหรับงบประมาณก็ 2.3 หมื่นล้านบาทในเบื้องต้นแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆ ดังนี้นะคะ 1. การเยียวยาประชาชนจากสถานการณ์น้ำท่วม คาดว่าจะใช้วงเงินประมาณ 6,000 ล้านบาท โดยยึดเกณฑ์เยียวยาตามมติครม.เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2560 ที่จ่ายให้กับครอบครัวที่ประสบภัยครัวเรือนละ 3,000 บาทนะคะ คาดว่ามีผู้ที่ได้รับการเยียวยาประมาณ 2 ล้านครัวเรือนนะคะ ซึ่งงบประมาณ 6,000 ล้านบาทนี้นะคะ ก็ไม่รวมงบประมาณสำหรับชดเชยเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะ ซึ่งก็จะมีการสำรวจความเสียหายอีกครั้งหลังจากน้ำลดนะคะ แล้วก็ 2. การฟื้นฟูเศรษฐกิจช่วงปลายปี หลังจากที่สถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายแล้วนะคะ ก็จะใช้วงเงิน 1.7 หมื่นล้านบาทนะคะ ในเบื้องต้นนายกรัฐมนตรีต้องการให้ดำเนินโครงการที่เคยทำมา และได้ผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ในช่วงที่มีสถานการณ์โควิด -19 เช่น เราเที่ยวด้วยกันแล้วก็คนละครึ่งนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเปิดหลักเกณฑ์เยียวยาเกษตรกรน้ำท่วมนะคะ ในส่วนของการช่วยเหลือเกษตรกร ก็จะช่วยเหลือตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง ไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่นะคะ เช่น ข้าวก็จะได้ไร่ละ 1,340 บาทต่อไร่นะคะ พืชไร่และพืชผักก็จะได้รับ 1,980 บาทต่อไร่ ไม้ผลยืนต้นและอื่นๆ 4,048 บาทต่อไร่นะคะ ด้านประมงสัตว์น้ำก็จะได้แก่ปลาทุกชนิด หรือสัตว์น้ำอื่นๆ ไร่ละ 4,682 บาทนะคะ ส่วนกุ้งหอยทะเลไร่ละ 11,780 บาท โดยจะช่วยเหลือไม่เกินรายละ 5 ไร่นะคะ ส่วนการเลี้ยงสัตว์ในกระชัง บ่อซีเมนต์ช่วยเหลือตารางเมตรละ 368 บาท ไม่เกินรายละ 80 ตารางเมตรนะคะ ด้านปศุสัตว์นะคะก็จะได้แก่โคตัวละ 13,000 บาทถึง 35,000 บาทนะคะ กระบือตัวละ 15,000 บาทถึง 39,000 บาท รายละไม่เกิน 5 ตัวนะคะ ส่วนสุกรก็จะได้ตัวละ 1,500 บาทถึง 3,000 บาท แพะแกะตัวละ 1,500 บาทถึง 3,000 บาท รายละไม่เกิน 10 ตัวนะคะ ซึ่งทั้งนี้นะคะก็ให้เป็นไปตามที่อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือเป็นผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ